อืมโอ้
ได้เวลาหรือยังล่ะคะ
หนู
ถึงเวลาหรือยังคะ
ไม่ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่ได้แล้ว
หนูไม่ร้อยยังอ่ะ
ยังไม่ถึงค่ะรออีกหน่อยนึงค่ะใจเย็นๆ
แค่นั่งแถวก็ยังไม่ได้จับเวลายังไม่ได้ นั่งอยู่นิดนึง
ปึ๊บ
แม่กลับมาแล้วแม่
ไปกินที่ไหนอ๋อ
แม่นู่นนู่นทำอีกแล้วคุณครูนู่นนู่นทำอีกแล้ว
ทำไปแล้ว วันเสาร์หรือวัน
ไหนอะ
นู่นนู่นทำอีกแล้วคุณครู
ศุกร์ว่าวันเสาร์ทำก๋วยเตี๋ยวไก่
เห็นอะไร
คุณครูนู่นนู่นทำอีกแล้ว
ฮะ
เห็นรถดำ
รถดำอีกแล้วเหรอ
โอ้ยรถดำมันจะมารอใครนะ
รถดำอ่ะ
มารอใครอะ
ไหน
ครับสวัสดีครับ
น่ะ
รอใคร
เจอกันเจอครั้งไหม
รอคนร้องไห้ รอคนร้องไห้ไง
นั่น
คะ
อะไรนิวตันเห
นั่น
เอาอะไรนะ
รอ
วายมันวายเย่
เงียบหรือยังอ่ะครูถามว่าเงียบหรือยัง
นับแล้วเนี่ย
จะไปไหนคะ
วายเยอะมันวายบอกเยอะ
ได้หมอใหม่มาแล้ว
อยู่ทำงานอยู
เอามาเร็วๆหมอใหม่มาแล้วมา
่ อยู่ทำงานอยู่
มาเร็วๆโจ้
อะไรอ่ะ
สาว